ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามความสัมพันธ์ดูตึงเครียดมาก ดังนั้นเพื่อคลี่คลายความขัดแย้ง ซาร่าเฟอร์กูสันจึงก้าวเข้ามาและพยายามทำหน้าที่เป็นคนกลางในราชวงศ์ ราชวงศ์อังกฤษยังคงแตกแยกการปรองดองระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่ ชาร์ลส์ที่สามและเจ้าชายวิลเลียมดูเหมือนจะคิดไม่ถึงนับตั้งแต่ดยุคแห่งซัสเซกจากสหราชอาณาจักรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการเปิดเผยที่น่าสะเทือนใจของเขาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหนังสืออัตชีวประวัติของเขาแต่ป้าของเจ้าชายแฮร์รี่และวิลเลียมไม่ได้พูดอะไรเป็นครั้งสุดท้าย ซาร่าเฟอร์กูสัน วิงวอนเจ้าชายแฮร์รี่และกษัตริย์ชาร์ลส์อย่างสิ้นหวัง กระจกรายงาน เมื่อไม่กี่วันก่อนดัชเชสแห่งยอร์กปรากฏตัวในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ เธอพูดถึงความสำคัญของการให้อภัย สื่อตั้งข้อสังเกต พยักหน้าให้กับครอบครัวของเขาที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็น ซาร่าเฟอร์กูสันพูดถึงความสำคัญของการสนับสนุนและการให้อภัยซึ่งกันและกัน ดัชเชสแห่งยอร์กกล่าวว่าการให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว ดัชเชสกล่าวกับนิตยสารคนดังในเมืองคานส์ว่า ฉันคิดว่ากุญแจสำคัญในชีวิตคือเราทุกคนสนับสนุนซึ่งกันและกัน และการให้อภัยก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน ฉันคิดถึงการให้อภัยตนเองและการให้อภัยของผู้อื่น ตามที่ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์ทอมควินสัมภาษณ์ผ่านกระจกคำพูดของหญิงวัย หกสิบสี่ ปี อ้างอิงอย่างชัดเจน ถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับพ่อของเขาชาร์ลส์ที่สาม แต่ซาร่าเฟอร์กูสันก็นึกถึงอดีตสามีของเธออย่างเจ้าชายแอนดรูที่ถูกถอดตำแหน่งราชวงศ์ในปี สองพันสิบเก้า หลังจากเรื่องเอปสเตน เจ้าชายแฮร์รี่ถูกเนรเทศจากกระท่อมฟรอกมอร์ในอังกฤษ หลังจากเกษียณอายุราชการในปี สองพันยี่สิบ ซัสเซกก็ย้ายไปแคลิฟอร์เนีย โดยละทิ้งกระท่อมฟรอกมอร์ซึ่งเป็นบ้านที่สร้างขึ้นบนดินแดนแห่งวินเซอร์ ซึ่งทั้งคู่อาศัยอยู่มาได้หนึ่งปีแล้ว ในเดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บักกิงแฮมเรียกร้องให้เจ้าชายและภรรยาของเขาเทข้าวของออกจากกระท่อมและทิ้งไว้อย่างถาวร และด้วยเหตุผลที่ดีพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามต้องการจัดสรรสถานที่ใหม่ให้กับพระเชษฐาแอนดรู ซึ่งถูกขอให้ออกจากบ้านพักของราชวงศ์ด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านลิขสิทธิ์ทอมควินบอกกับกระจกว่านี่เป็นข้อความที่หนักแน่นสำหรับกษัตริย์ชาวการบังคับให้แอนดรูย้ายไปที่ฟรอกมอร์ช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างได้ในคราวเดียว มันส่งข้อความที่หนักแน่นถึงแฮร์รี่ทำให้เขาเข้าใจว่าตอนนี้เขาเป็นพลเมืองอังกฤษเหมือนคนอื่นๆและไม่ได้เป็นสมาชิกที่แข็งขันในราชวงศ์อีกต่อไปเขาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไปหากบมออีกวิเคราะห์ราชวงศ์ผู้เชี่ยวชาญ ข้อได้เปรียบประการที่สองมันยังส่งข้อความถึงแอนดรูด้วยซึ่งเข้าใจว่าหลังจากทำให้ตัวเองอับอายแล้วเขาไม่ควรคาดหวังที่จะมีชีวิตที่สูงส่งอีกต่อไปทอมควินกล่าวต่อ